ป้องณวัฒน์และแซมมี่เคาวเวลล์ประกบคู่กันเป็นครั้งแรก และนำทีมฟิตติ้งละครสายรุ้ง และได้ถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางเชนสองห้าหกหนึ่งได้เปิดภาพฟิตติ้งละครสายรุ้ง ดึงป้องณวัฒน์ประกบคู่กับแซมมี่เคาวเวลล์เป็นครั้งแรกเคมีสุดปัง พร้อมกับนักแสดงคุณภาพอีกคับคั่งที่จะออนแอร์เร็วๆนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนั่นเอง ซึ่งเรียกว่าถูกจับตามองพร้อมเลงละครเด็ดทุกวินาทีสำหรับบริษัทเชนสองห้าหกหนึ่งซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารนั่นเอง ซึ่งหลังจากปล่อยภาพคู่พระนางรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ในละครสายรุ้งแล้ว ออกมาเรียกน้ำย่อยจนกลายเป็นกระแส ซึ่งล่าสุดก็ได้ฤกษ์งามยามดีได้ฟิตติ้งละครสายรุ้งอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้ถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีรายชื่อนักแสดงออกมาให้ตื่นเต้นแล้ว ซึ่งภาครับบทโดยป้องณวัฒน์และพระเอกมาดเข้มสุดเท่แต่แฝงด้วยความเย็นชาและความลับอย่างมากมาย ส่วนเมทินีรับบทโดยนางเอกสาวอย่างแซมมี่เคาวเวลล์ที่มาในลุคโฉบเฉี่ยวแสนแพงปล่อยพลังแบบไม่มีอะไรกั้น damage แรงเกินต้าน ส่วนบทที่ถูกจับตามองไม่แพ้กันก็ลงล็อกตัวที่คุณปี๊บรวิทย์เทิดวงศ์ซึ่งมารับบทเป็นทรงยศพร้อมด้วยแม่ปุ๋มรีรักรักการดีที่ห่างจากจอมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีได้ comeback กลับมาประกาศในการแสดง ในครั้งนี้อีกด้วย และก็ได้นักร้องสาวนักแสดงสาวอย่างแคทริยาอิงลิชงานนี้ออร่าปังพร้อมเตรียมปล่อยของสุด